สวัสดีค่ะ เมย์จาก Thailand Pool Table นะคะ Where to play Pool in Pattaya วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำร้านเล่นพูลแล้วก็ยังเป็นเกสต์เฮาส์ระดับ 2 ดาวอีกด้วยนะคะ ตั้งอยู่บนถนนพัทยาสาย 2 นั่นก็คือ Sandman Hotel and Sport Bar ค่ะ ที่ Sandman Hotel and Sport Bar นี้นะคะ เป็นการผสมผสานการพักผ่อนและการบันเทิงอย่างลงตัว เพื่อนๆจะมาเล่นพูลที่นี่นะคะ ก็ยังสามารถมาปาร์ตี้มาพบปะเพื่อนฝูงที่นี่ได้ด้วยค่ะ และที่ตั้งอยู่กลางร้านนี้นะคะ นั่นก็คือโต๊ะ Valley Panther นะคะ ตัวนี้เป็นระบบหยอดเหรียญนะคะ ตัวโต๊ะมีความทนทานต่อการใช้งานระยะยาว และง่ายต่อการบำรุงรักษา วัสดุที่มีคุณภาพสูง ประกอบไปด้วยหินชนวน1แผ่นที่ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายค่ะ การมีโต๊ะพูลเป็นส่วนประกอบของ sport bar ที่นี่นะคะทำให้เพื่อนๆ ได้มีส่วนร่วมในการเล่นเกมและค่าบริการเกมของที่นี่นะคะ ก็คือ 10 บาทต่อเกมค่ะ และที่ Sandman Hotel and Sport Bar นะคะ ยังมีเมนูเครื่องดื่มที่หลากหลาย ราคาเครื่องดื่มราคาเดียวเลยค่ะ 150 บาทค่ะ ร้านเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึงตี 2ค่ะ หากเพื่อนๆกำลังมองหาสถานที่ที่จะผสมผสานความสนุกสนานและการพักผ่อนไว้ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะมาชมกีฬาหรือว่ามาเล่นพูลขอแนะนำ Sandman Hotel and Sport Bar ที่นี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ